ผมและคณะนะครับมีคุณจุติไกรฤกษ์คุณสิริวัลปราศจากศัตรู ได้ร่วมกันยื่นญัตติไว้นะครับ รายละเอียดปรากฏตามญัตติที่ได้ยื่นและก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนสมาชิก ญัตตินี้เป็นญัตติที่ทำนองเดียวกับเพื่อนที่ได้อภิปรายไปแล้วทั้งสามท่านนะครับ เป็นการขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาการกำจัดขยะในประเทศอย่างบูรณาการ ที่จริงเรื่องปัญหาขยะนี้ เรามีการพูดกันในสภานี้มาทุกยุคทุกสมัยครับท่านครับ มันเริ่มเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาในยี่สิบกว่าปีช่วงหลัง แต่ถ้าย้อนไปรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นท่านประธานนี่ เราไม่ได้ค่อยมีปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยนะครับ ความเป็นเมืองมันยังไม่หนาแน่นความเป็นชนบทมากเพราะการกำจัดขยะก็ตามกำจัดตามวิถีชนบท คนวันนี้คงนึกไม่ถึงครับว่าที่ดินแดงนะครับ สามแยกสี่แยกดินแดงเราเนี่ยครับขณะนี้ซึ่งขึ้นเป็นแฟลตขึ้นเป็นหมู่บ้านเต็มไปหมดนะครับ เมื่อสี่สิบปีที่แล้วคือที่กองขยะดีๆของคนกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทั้งหมดครับมันก็เริ่มขยายตัวออกไปต่างจังหวัด เมื่อสามสิบ ปีที่แล้วครับบ้านท่านประธานบ้านผมนี่ไม่มีกองขยะครับทุกคนกำจัดขยะเองด้วยระบบในครัวเรือน แต่ช่วงหลังหลังจากที่เราเริ่มกระจายอำนาจความเป็นเมืองเริ่มขยายขึ้นมากรุงเทพมหานครก็กลายเป็นเมืองที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น กองขยะก็เริ่มมีปัญหา กรุงเทพก็เริ่มขนย้ายขยะออกไปนอกไกลเข้าเรื่อยๆไกลเข้าเรื่อยๆจนสุดท้ายบางพื้นที่เราไปทิ้งถึงนครปฐมและก็มีหลายๆจุดเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันทุกจังหวัดของประเทศไทยครับ มันก็จะมีที่ทิ้งขยะ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของท้องถิ่นครับ ถ้าเทศบาลขนาดใหญ่ก็จะมีที่ทิ้งขยะของเทศบาล ถ้าเมืองขนาดใหญ่อาจจะมีที่ทิ้งขยะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่ง เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่น แต่หลังจากที่เราสร้างองค์กรปกครองท้องถิ่นในระดับตำบลขึ้นมา เราสร้างอบต.ขึ้นมา ทุกอบต.ก็เริ่มมีการจัดเก็บขยะของตัวเอง และมีที่กองขยะของตัวเอง วันนี้ท่านประธานครับ ค่อนประเทศครับ ที่เป็นที่ทิ้งขยะระดับจังหวัดมีปัญหาหมดครับท่านประธาน บางจังหวัดนี่ที่เป็นท้องถิ่นดูแลเองนี่ก็ขยับขยายไม่ทันครับกำลังท้องถิ่นไม่สามารถที่จะรับมือได้อยู่ มาสิบกว่าปีที่แล้วครับ มันก็เกิดวิวัฒนาการในการกำจัดขยะ จนบางกระทรวงถือเป็นคำขวัญครับว่า ขยะคือทองคำ คือคิดถึงการเอาขยะมากำจัดแล้วก็สร้างเป็นพลังงาน แล้วก็ต่อมาต่อเนื่องมาจนถึงการขออนุญาตตั้งโรงเผาขยะเพื่อแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า ขยะเลยถูกตีค่าเป็นทองคำตื่นตระหนกกันในตลาดหลักทรัพย์ไปหมดครับ สิบกว่าปีที่ผ่านมาท่านประธานจะได้ยินข่าวที่โน่นก็อยากตั้งโรงไฟฟ้าขยะที่นี่จะตั้งโรงไฟฟ้าขยะ แต่ปัญหาขยะก็ยังไม่จบครับท่าน เพราะมันเป็นปัญหาที่ถูกซุกไว้ แล้วก็ไม่มีทางที่จะแก้ไข เราจะปล่อยให้อบจ.ปล่อยให้เทศบาลปล่อยอบต.รับมือแต่ลำพัง ไม่ไหวครับ จะปล่อยให้กระทรวงอุตสาหกรรมลงไปดูแล จะปล่อยให้มหาดไทยเป็นคนใส่อนุญาตเพื่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะ จะปล่อยอยู่อย่างนี้มันคงไปได้ยากครับท่านประธาน บางจังหวัดอย่างจังหวัดบ้านผมกับจังหวัดนครศรีธรรมราช มีกองขยะทิ้งไว้สองล้านตัน เป็นกองขยะมหึมา แล้วก็ยังไปไม่ถูกว่าจะไปทางไหน มีการประมูลทิ้งไว้ เสร็จแล้วการประมูลทิ้งไว้ก็ไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ได้รวมทั้งโรงขยะคนที่ประมูลได้ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน จริงๆเป็นเรื่องที่ต้องให้หลายๆหน่วยงานมาร่วมบูรณาการนะครับ ตั้งแต่กระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นเจ้าภาพในการดูแลท้องถิ่นทั้งหมด ตั้งแต่กระทรวงอุตสาหกรรมที่จะดูแลเรื่องการแปรรูปการสร้างโรงเขตอุตสาหกรรมขึ้นในกองขยะ ตั้งแต่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายครับกระทรวงพลังงาน ซึ่งจะต้องเป็นคนเอาพลังงานจากการเผาขยะนี้ไปใช้ในการบริหาร เพราะผมคิดว่าจะมอบหมายใครคนใดคนหนึ่งดูแลคงยากแล้วมีทางเดียวครับต้องหาทางบูรณาการ ถ้าวันนี้เราไม่ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาว่านะครับซึ่งผมก็เห็นใจครับ วันนี้สภาผู้แทนราษฎรเรานี่ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาหลายคณะ จนไล่ประชุมกันไม่ทัน แต่ถ้าจะส่งให้กรรมาธิการสิ่งแวดล้อมคณะเดียว มันก็ไม่จบครับท่านประธาน จะส่งให้กรรมาธิการปกครองท้องถิ่นคณะเดียวก็คงไปไม่รอดครับท่านประธาน จะส่งอุตสาหกรรมคณะเดียวก็ไม่ได้ครับท่าน หรือจะส่งกรรมาธิการพลังงานอย่างเดียวก็คงยาก เพราะเป็นหน้าที่ของพวกเราในสภาครับต้องช่วยกันคิดครับ ถ้าไม่ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเราจะกระจายความรับผิดชอบเรื่องขยะในประเทศนี้ให้กับกรรมาธิการชุดใดบ้างในการช่วยกันดูแล เพราะอย่างที่ผมเรียนท่านประธานครับ จะใช้ท้องถิ่นรับมือมันโครงการต้องลงทุนในการกำจัดขยะเนี่ยเยอะมาก ใช้พลังใช้งบประมาณมหาศาล หลายๆจังหวัดครับขนาดอบตนี่ไม่มีกำลังขยะกำจัดเลยครับก็ต้องขนจากอบตมาทิ้งไว้กับที่เทศบาลใหญ่ๆ แล้วเทศบาลก็คิดสตังค์เขา แล้วเทศบาลก็ล้น ระดับจังหวัดก็อย่างนี้เหมือนกันครับทุกอำเภอก็ขนมาเทกองไว้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขนมาจากยี่สิบสามอำเภอมาเทกองอยู่ในเขต อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็ล้นเป็นปัญหาครับ คราวนี้ ไม่ว่าที่ไหนครับถามเพื่อนเพื่อนเราทุกคนครับอย่างท่านใกล้ๆนะหาดใหญ่ ตั้งโรงงานขยะกันสองรอบสามรอบวันนี้ยังไม่จบครับ จังหวัดไหนก็ตามท่านชี้มาได้เลยครับ ผมก็เลยเป็นปัญหาครับว่านอกจากแก้ปัญหาขยะแก้ปัญหากับคำว่าขยะทองคำเป็นทองคำจนสร้างโรงงานไฟฟ้าขยะออกใบอนุญาตไปสรุปดูให้ได้ครับว่าทั้งหมดทั้งประเทศนี้ออกใบอนุญาตสร้างโรงงานไฟฟ้าขยะไปกี่โรงแล้วแล้วมันเสร็จจริงๆกี่โรง หรือเอาไปปั่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ได้ใบอนุญาตโรงงานขยะก็หมายความตลาดหลักทรัพย์ก็รับบริษัทตัวเองเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ขายหุ้นขายหุ้นเสร็จก็เลิกกันไป ใบอนุญาตที่ค้างอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ ผมก็คิดว่ามันต้องระดมคิดครับท่านประธาน คือถ้าไม่ตั้งกรรมาธิการวิสามัญด้วยความเกรงใจว่ามันล้นสภาแล้วส่งคณะกรรมาธิการต่างๆก็อาจจะต้องแนบท้ายไปครับว่าอย่างน้อยกรรมาธิการสี่คณะ ที่จะต้องทำงานร่วมกัน และก็หาทางออกให้กับประเทศ ผมก็เลยขอเสนอยตินี้เพื่อตั้งกรรมาธิการและไม่ติดใจที่จะตั้งกรรมาธิการครับส่งให้คณะกรรมาธิการก็ได้ที่มีอยู่สามสิบกว่าคณะนี่เลือกคณะที่เขา เข้าต้องเข้ามาดูแลและเป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันระดับสภาโดยไม่ต้องผ่านไปทางรัฐบาลสภาได้แนวทางที่บูรณาการโดยความคิดของสสเราเองแล้วนี่อย่างนี้ค่อยสรุปส่งสภาครับส่งกับรัฐบาลอีกทีครับก็เลยขออนุญาตท่านประธานสภา รายงานปัญหาเรื่องขยะที่เกิดขึ้นเหมือนเหมือนกับเพื่อนสมาชิกทั้งหมดและหาแนวทางในการใช้กระบวนการของสภาเราในการแก้ปัญหาเพื่อสรุปให้รัฐบาลเข้าไปบูรณาการกับหน่วยงานทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหานี้ครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ